เอาไหม พี่ยังซื้อบ้านให้หนูอยู่เลยลูกจริงๆพี่ขอร้อง
อ๋อ
อยู่นะลูก
พระประธานพระประธาน
ฮะ
น้องสาวไม่แท้เหรอ
น้องแท้ๆน้องแท้ๆตุ๊ตู่ติติ
อ๋อที่อยู่กันสองคนเหรอ ตุ๊ตู่กับติตี้ด้วย
ใช่ค่ะ
เอางี้ก่อนจะไปสองคนพี่น้องเต้นน่ารักน่ารักให้ให้ให้พี่ดูกันหน่อย
น่ารักเลยครับ
ไหนๆมากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องเต้นเพลงฉ่ำให้พี่ดูหน่อย
เปิดเพลงฉ่ำมาให้น้องหน่อยดิ
เกินเบอร์น่ารักเกินไปเรียกเธอหวานใจได้ไหมคะคนดีบอกรักทุกวันบอกกันทั้งปีโอ้ยายีของฉันคือเธอน่ารักตรงตรงน่ารักเกินไปไอ้ตาหวานใจ ใจนะคนดีบอกรักทุกวันบอกกันทั้งปีโอ้ยายีของฉันคือเธอ
เอ๊
เยี่ยมมาก
สมูจัดเลย มาโค้ชซิงต่อมาโค้ชซิงต่อมา